Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาดูพัฒนาการนะคะ มาอัปเดตของพลูงาช้างของเราในวันนี้นะคะ น่าจะไม่ถึงเดือนเนอะที่เราพาทำคลิปพลูงาช้างไว้นะคะว่าเราจะลองเอาพลูงาช้างนะคะไต่ต้นไม้ดูนะคะ ว่าใบเขาเนี่ยนะคะ จะโตไวไหมนะคะอ่ะมาดูกัน ตอนแรกนะคะเขาอยู่ในกระถางนะคะเขาก็จะประมาณนี้เนอะตอนนี้ รากเขาเกาะเกาะต้นไม้แล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆนี่ รากเกาะแล้ว ถามว่าใบใหญ่ขึ้นไหม เราว่าเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะอ่ะเทียบดูนะจาก จากตอนแรกที่เขาไหลมากับพื้นเนอะเขาก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะเทียบนะ เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ก็คือใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เริ่มไต่ขึ้นมาแล้ว เราคิดว่าน่าจะประมาณครึ่งปีอ่ะ อาจจะอ่ะตีให้สักหนึ่งปีอ่ะ รับรองว่าได้ได้ทรงใบใหญ่ๆที่เขาขายกันใบละแบบ ใบละห้าพันอ่ะ ได้แน่นอน แต่เป็นแค่การคาดการณ์นะคะ อาจจะไม่อาจจะไม่ใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ แต่เนี้ยเราเพิ่งเอามาเกาะได้แค่หนึ่งเดือนเองนะ คือใบเขาก็ใหญ่อย่างเห็นได้ชัดแล้วอะคือใหญ่กว่าเดิมอะอ่ะ ดูกันเห็นไหมเห็นปะคะเพื่อน นี่กับใบนี้นะเนี่ยคนละคนละไซส์กันเลย นี่แหละค่ะ เราถึงบอกเพื่อนๆว่า ไม้บ้านๆเลยนะ ขอแค่มีหลักนะคะ ยังไงพาจับขึ้นเลย เดี๋ยวเขาก็จะไปใหญ่ขึ้น มันต่างจากเวลาเราวางเรียบไว้กับพื้นนะคะแล้วเราไม่มี เออไม่มีหลัก หรือเราเอาไว้แฮงจากข้างบนนะคะ ลงมาข้างล่างเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่นะ ที่เราแขวนไว้ ที่เราไม่ได้เอาไต่ขึ้นหลักว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันโอเคนะคะ นี่นะคะจะเป็นพลูงาช้างนะคะ แบบที่เราแขวนเอาไว้นะคะ เพื่อนๆมาดูกันนะว่ามันต่างจากตัวที่เราเอาไต่ต้นไม้แบบยังไงนะอ่ะมาดูกันตืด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 เห็นไหมเห็นปะคะเพื่อนๆเขาเล็กกว่ากันเยอะเลยนะ เล็กกว่าตัวที่เราเอาไต่ต้นไม้เยอะเลยนะคะ ดูสิ ใบเล็กกระจี๊ดเดียวเนี่ย เล็กเท่าแบบ เนี่ย เล็กมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นเนี้ยนะคะ ที่แขวนไว้อยู่เนี้ย เดี๋ยวเราเอาไปไต่ต้นไม้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนอะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ แต่จากการที่เราทดลองต้นนั้นแล้วอ่ะก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันโตขึ้นจริงๆใบ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากได้ใบที่ใหญ่ๆ อย่าเอาห้อยไว้นะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆหาหลักให้เขาเกาะนะคะ เพราะถ้าเพื่อนๆเอาเขาห้อยลงแบบนี้ เนี่ยนะ เขาจะเล็กนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่เราไม่ใส่มันไม่ใช่ไม่เราไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ เราใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ออสโมโคสให้เขาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันมันเห็นได้ชัดเลยว่า เขาเล็กมากๆเลย เนี่ยนะคะ คือการที่เอาให้เขาราบไปกับดิน โดยที่ไม่มีหลักก็ก็จะเล็กแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องหาหลักนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยาก ถ้าอยากเพิ่มมูลค่า นะคะ ปลูกต้นไม้มีความสุขแล้วก็ก็ เพิ่มมูลค่าได้ก็จะยิ่งแฮปปี้กว่าเนอะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนละกัน โอเคสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ